ภูมิใจไทย เริ่มแล้ว ลุยสรรหาผู้สมัครสสเตรียมพร้อมเลือกตั้ง นางสาวแนนบุณย์ธิดาสมชัย สสอุบลราชธานี ในฐานะโฆษกพรรคภูมิใจไทย แถลงภายหลังการประชุมพรรคว่ามีการพิจารณาวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งต้องรอประธานสภาว่าจะออกวาระใหม่หรือไม่ รวมถึงการหารือเรื่องการเตรียมความพร้อม โดยให้คณะกรรมการสรรหาผู้สมัครของพรรคเตรียมเสนอชื่อผู้สมัครสสต่อคณะกรรมการบริหารพรรคภายใน 15 วัน เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อถามย้ำว่าการเตรียมชื่อผู้สมัครสสเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับหากมีการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ใช่หรือไม่ นางสาวแนนบุณย์ธิดากล่าวว่า เราทุกคนทราบดีว่าในอนาคตไม่ช้าก็เร็ว ต้องมีการเลือกตั้งอยู่แล้ว จึงเป็นการเตรียมพร้อมตามปกติ ถามอีกว่าที่ประชุมได้พูดคุยถึงท่าทีพรรคของพรรคประชาชน เรื่องข้อเสนอยกมือโหวตให้นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และแคนดิเดตนายกหรือไม่ โฆษกพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่า เราพูดคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งพรรคมีมติชัดเจนว่า หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและกกบห.มีสิทธิ์ไปพูดคุยข้อเสนอต่างๆ เมื่อถามต่อว่าจะต้องมีการประชุมพรรคอีกครั้งหรือไม่ หากพรรคประชาชนมีท่าทีที่ชัดเจน โฆษกพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่า สสของพรรคสแตนบายในกทมตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะอยู่ในช่วงสมัยประชุม ซึ่งพรรคมีความพร้อมในการประชุมสภาวันพุธ พฤหัสและวันศุกร์นี้ อย่างไรก็ตาม หากพรรคประชาชนมีท่าทีชัดเจน อาจจะประชุมพรรคอีกครั้ง ถามว่ามีการประเมินว่าพรรคประชาชนจะยกมือสนับสนุนให้นายอนุทินหรือไม่ โฆษกพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่า หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้เสนอไปหมดแล้ว ถามว่าที่ประชุมพรรคได้หารือกรณีที่พรรคเพื่อไทยอาจจะยุบสภาหรือไม่ นส.แนนบุณย์ธิดากล่าวว่า ทุกคนมีตำแหน่งหน้าที่มีอำนาจตามกฎหมายกำหนด ใครทำเกินกว่ากฎหมายกำหนด ก็อยู่ที่การกระทำในอนาคต ทั้งนี้ในที่ประชุมพรรคได้พิจารณาข้อกฎหมายและรัฐธรรมนูญด้วย ซึ่งทุกอย่างเป็นเพียงการคาดการณ์ล่วงหน้า เมื่อถามว่าพรรคประชาชนเสนอให้แคนดิเดตนายกแสดงวิสัยทัศน์โฆษกพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่า เรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและกรรมการบริหารพรรค